ของคนป่วยซะก่อน คือว่าไอ้ที่ว่าปวดเนี่ยมันปวดแบบว่าจี๊ดเลยหรือว่าปวดแบบตุ๊บๆจ๊ะ
มันปวดแบบตุ๊บๆนะจ้าพ่อหมอจ๋า
โอ้ยปวดแบบตุ๊บๆก็เห็นทีว่าเดี๋ยวขวัญชัยน่ะจะลองใช้พระคาถารักษาดูก่อนแต่ว่าถ้ารักษาไม่หายแล้วจริงๆเห็นทีจะต้องฉีดแล้วล่ะ
ฉีดอะไรล่ะพ่อหมอ
ก็ฉีดยาไง
นี่จะบ้าเหรอพ่อหมอ หญิงไม่เอาด้วยหรอกหญิงน่ะกลัวเข็ม
โอ้ยองค์หญิงเข็มสมัยนี้ไม่ต้องกลัว ปลอดภัยแน่นอนเข็มสมัยนี้เขาแพ็คมาเป็นกล่องๆเลยพอแกะเสร็จปุ๊บใช้เสร็จเขาก็ทิ้งเลย
ไม่ได้ใช้หลายคนแน่นะ
เข็มใช้เข็มละคนจ้ะ
อ๋อ พ่อหมอยังไงนะหญิงก็ไม่มั่นใจเข็มของพ่อหมอหรอกจ้ะถ้าอย่างนั้นน่ะพ่อหมอก็เอาเข็มไปล้างแอลกอฮอล์ก่อนได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกเข็มสะอาดเดี๋ยวขวัญชัยจะเริ่มรักษาเลยนะ
จ้ะ
โอ้พระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ขวัญชัย จะรักษาองค์หญิงเพชรา ถ้าขวัญชัยมีบุญที่ได้องค์หญิงเพชรา มาเป็นคู่ ขอให้การรักษาครั้งนี้สำเร็จผลด้วยเถิด โอ้เพชรเอ๋ยเพชรลา การที่เป็นหมอ รักษา ไม่เคยมียาเลยสักสิ่ง ทั้งยาหมอ ยางู ที่ไม่เคยรู้ เคยเรียน
จะช่วยได้ไหมเนี่ย
มาอวดตน ว่า เราเป็นเซียน พอรักมันเวียน เข้าสิง ต้องกลายเป็นหมอแอบอ้าง เพราะอยากได้นางแอบอิง
พ่อหมอ รักษาได้แน่นะจ๊ะ
เดี๋ยวจะลองรักษาดูนะ
หมอ คะ หมอ คะ
แล้วคนไข้พูดเพราะซะด้วย
จงรีบรักษา หญิง หน่อย ช่วยหยิบเอาพิษ ของงู ไปปล่อยเพราะมันปวดอ้อย ปวดอีก
ไม่ป วดตรงแก้ม ใช่ไหม หมอจะ ได้ใช้ มือคำ คำ
นี่ หมอ
อะไรล่ะ
จะไว้ใจไม่ได้แล้วนะ
ก็ต้องต้องคำดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ทำไมทำแบบนี้เล่า
อะไร ทำยังไงแล้วก็ทำไป
ทนไม่ไหว ใจ มันหวาน มันกำลังเติม มันวิ่ง
แม่ปวดตรงแก้ม ใช่ไหม
ตรงนั้น และใช่ พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเวียงเอียงคอ
โอ้ ย ตรงนี้ใช่ไหม
จงเชื่อหมอ นั่งนิ่ง
นั่งนิ่งๆเลยจ้า
ๆรักษาอย่างอื่น มันคงไม่ถูก ต้องเอาจมูกเข้าไปใส่
นี่
ฮะ
นี่ตายแล้วต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละวิธีรักษา
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ จะมาจูบหญิง ทำไม
งั้นปล่อยให้ตายนะแม่หญิง
ผู้ตายแล้ว
นี่
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ไม่ให้จูบก็ไม่รักษาแล้วงอนเลย
ใจเย็นก่อนนะ ถ้าเกิดหมอไม่รักษาหญิงแล้วหญิงจะหายได้ยังไงเล่า
ก็คนไข้ดื้อกับหมอแล้วมันจะไปหายไหมเล่า
ก็ได้จ้า
เออแบบนี้ไม่ เดี๋ยวถ้าถ้าไม่ให้ไม่ตามใจนี่เดี๋ยวหมอกลับเลยนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งกลับเลยนะ ขอร้องนะจ๊ะ นะ
แบบนี้ก็เข้าล็อกเข้าล็อก เถิดเพชรลา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
ยอมเขาหน่อย
ขอจูบอีกที
มันหายเหมือนปิดเอาไปทิ้ง จมูกของหมอ ช่างเด็ด หรือจูบเขาเด็ด จริงๆ
เที่ยง
หายแล้ว
หายหรือเปล่า
หายแล้วจริงๆด้วย เออเสด็จพ่อ เสด็จแม่เพคะ เสด็จแม่